ใต้ร่มพิกุลใต้ร่มใบบุญนิรันดร์กาล ม่วงขาวเบิกบานเราเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวสมานเถิดนักเรื่องรักศักดิ์ศรีความดีสร้างมีมานาน จากไปอยู่แห่งใดไกล จะอยู่ในหรือไทยไม่จางไม่มีแรมรังรักสามัคคีจะอยู่ในหรือไทยไม่จางไม่มีแรมรังรักสามัคคี ร่มที่คุณยังทุกภาพติดรันเตือนดี รายรอบขอบเขตนี้ซึ้งซึ้งชีวิตติดตราตรึงใจ ที่คุณละมุนเรื่นรมชื่นชมครั้งเคยชิดไกล บ้านโกโลกเรานี้ที่รวมรวมใจกลิ่นที่คุณไม่มีเลือนไปหอมในเรือไทยเรานิรันดร์กาลกลิ่นที่คุณไม่มีเลือนไปหอมในเรือไทยเรานิรันดร์กาล
สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ ในรายการพบกันยามเช้า ทางสถานีเคเบิลทีวีโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกนะคะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด มีนาคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ตอนนี้เราก็เหลือเวลาอีก ห้า วันนะคะ รวมวันนี้ รวมวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เราก็จะสอบปลายภาคเรียนที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ตอนนี้ชิ้นงานนักเรียนก็ได้ส่งคุณครูครบหมดแล้วนะคะ คะแนนก่อนการสอบตอนนี้คงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่คะแนนสอบปลายภาคนะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะทบทวนดูตารางสอบ ทบทวนบทเรียนของตนเองตามตารางสอบนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องให้คุณครูจี้แล้วนะคะ ว่านักเรียนค่าส่งงานได้แล้ว นักเรียนค่าอ่านหนังสือนะคะ นักเรียนก็ดูแลตนเองได้เลยนะคะ เหลือเวลาอีก ห้า วันเท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนเตรียมนะคะ สมุดจดบันทึกให้เรียบร้อยนะคะ อ่า เดี๋ยวผอ.จะมีการนัดวันส่งนะคะ สมุดบันทึกต่างๆนะคะ ปสามถึงปหกนะคะ ให้จดบันทึกเคเบิลนะคะ ส่วนน้องอนุบาลหนึ่ง อนุบาลสองปหนึ่ง ปสองนะคะ ให้ตั้งใจฟังนะคะ ปสอง ปีนี้ ปีหน้าขึ้นปสามนะคะ อ่า ดูไว้นะคะ ปีหน้าเราก็จะต้องจดบันทึกแล้วนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นวันนี้เรามาฟัง คำแนะนำดีๆจากทางครูเวรประจำวันนี้กันก่อนค่ะ ขอเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะวันนี้นะคะคุณครูลภัสรดานะคะเป็นตัวแทนของครูเวรประจำวันวันนี้นะคะมีโอกาสได้มาพบปะกับพูดคุยกับนักเรียนนะคะขอให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะค่ะก่อนอื่นนะคะคุณครูก็ขอชื่นชมนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะที่ได้ช่วยกัน ทำความสะอาดเขตพื้นที่บริการของตนเองได้อย่างสะอาดนะคะและก็ขอชื่นชมนักเรียนทุกคนนะคะที่ช่วยกันรักษาความสะอาดบริเวณโรงเรียนของเรานะคะ ค่ะส่วนเรื่องต่อไปนะคะก็คือเรื่องของการตรวจสุขภาพใช่ไหมคะวันนี้เนี่ยโรงเรียนของเราก็จะตรวจสุขภาพเกี่ยวกับเล็บนะคะให้นักเรียนสังเกตสิคะก้มลงดูเล็บของตัวเองสิคะ คุณครูเชื่อค่ะว่านักเรียนนะคะจะมีเล็บสั้นกันทุกคนเพราะว่าทางโรงเรียนก็ได้มีการบริการนะคะถ้าใครเล็บยาวก็คือมีบริการที่ตัดเล็บอยู่ในห้องเรียนแล้วนะคะถ้าใครเล็บยาวก็ให้ไปตัดเล็บให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพเล็บอย่าลืมล้างมือนะคะก่อนหลังและรับประทานอาหารแล้วก็หลังจากที่เราใช้ ทำกิจกรรมในห้องน้ำหรือห้องสุขาเรียบร้อยแล้วนะคะและอีกเรื่องนึงนะคะที่อยากจะฝากไว้ก็คือช่วงนี้จะเห็นได้ว่านะคะก็ยังมีฝนตกนะคะก็อยากให้นักเรียนอย่าลืมพกพาอุปกรณ์กันฝนมาด้วยนะคะแล้วก็ ดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงนะคะเพราะว่าใกล้จะสอบแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีเรื่องพบปะเพียงแค่นี้ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณครูเวรประจำวันนี้นะคะ คุณครูลภัสรดามากชูนะคะ ก็ได้แนะนำนักเรียนสามเรื่องหลักๆนะคะ ก็ขอให้นักเรียนนำไปปฏิบัติด้วย โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพเล็บนะคะ นักเรียนตรวจดูเล็บตนเองได้เลยนะคะ ตรวจเองอาจจะเข้าข้างตนเองนะคะ ลองให้เพื่อนข้างๆตรวจดู นะคะ ถ้ามีเศษ ขยะเศษฝุ่นเศษหรือที่เรียกว่าขี้เล็บอยู่ในเล็บนะคะ แสดงว่าเล็บเรายาวแล้วนะคะ ก็ให้ตัดให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมนะคะ กรรไกรตัดเล็บที่เตรียมในห้องนะคะ เมื่อนักเรียนตัดเสร็จแล้วก็ควรที่จะทำความสะอาดทุกครั้งนะคะ เอาผ้าสะอาดเช็ดนะคะอ่าอย่าพาไปล้างนะคะ ถ้าพาไปล้างเดี๋ยวมันจะเป็นสนิมอีกนะคะ ค่ะวันนี้คุณครูมีข่าวประชาสัมพันธ์หลายเรื่องนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ ว่าแต่ละเรื่องนั้นจะตรงกับใครนะคะ เรื่องแรกนะคะ นักเรียนที่เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันนะคะ ทั้งที่จังหวัดภูเก็ตและที่กรุงเทพมหานครนะคะะก็ขอให้พร้อมกันที่ห้องศูนย์เรียนรวมนะคะ หลังจบรายการพบกันยามเช้านะคะอะพอคุณครูจบรายการปุ๊บก็ขอให้นักเรียนไปรวมตัวกันที่ห้อง ศูนย์เรียนรวมนะคะตามเวลาที่นัดหมายนะคะนักเรียนคงจะทราบนะคะว่าใครบ้างนะคะวันก่อนเราก็ได้ประชุมแล้วนะคะอย่าลืมแต่งตัวแต่งกายให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ เรื่องที่สองนะคะก็วันนี้เป็นวันประเมินจุดเน้นเป็นวันสุดท้ายนะคะขอให้คุณครูแต่ละสายชั้นนะคะได้ดำเนินการต่อนะคะ อ่า และเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีฟังให้ดีนะคะ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเที่ยงครึ่งเมื่อนักเรียนรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนตัวแทนนะคะที่เป็นนักฟุตบอลนะคะรวมถึงคุณครูผู้ควบคุมฝึกซ้อมนะคะ ขอให้ไปพร้อมกันที่ห้องศูนย์เรียนรวมนะคะเที่ยงครึ่งนะคะสำหรับนักฟุตบอลนะคะซึ่งจะต้องไปเข้าร่วมการแข่งขันนะคะกระชับความสัมพันธ์กับโรงเรียนวัดชลธาราสิงเหนะคะขอให้นักเรียนไปพร้อมกันในเวลาเที่ยงครึ่งห้องศูนย์เรียนรวมนะคะอ่าแล้วก็ในเวลา สิบห้านาฬิกานะคะ สิบห้านาฬิกาบ่ายสามนะคะก็ขอให้นักเรียนที่มีภาวะโภชนาการเกินนะคะที่จะต้องเข้าร่วมโครงการไม่อ้วนเอาเท่าไหร่นะคะที่ทางคุณครูปริญญาได้คัดเลือก นะคะได้ดำเนินการตามโครงการไว้นะคะก็ขอให้นักเรียน ไปพร้อมกันที่โรงอาหารในเวลาบ่ายสามนะคะท่านผู้อำนวยการจะพบทั้งสองรายการเลยค่ะทั้งนักฟุตบอลแล้วก็นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการไม่อ้วนเอาเท่าไหร่นะคะฟังให้ดีนะคะ อย่าให้คุณครูต้องไปตามนะคะเที่ยงครึ่งสำหรับนักฟุตบอลแล้วก็บ่ายสามสำหรับนักเรียนในโครงการไม่อ้วนเอาเท่าไหร่นะคะท่านผู้อำนวยการจะอขอพบนะคะและในวันพรุ่งนี้นะคะนอกเหนือจากนักเรียนที่ต้องไปแข่งขันฟุตบอลแล้วก็ยังมีนักเรียนอีกชุดหนึ่งนะคะที่จะต้องไปสอบแข่งขันวิชาการนานาชาตินะคะในวันเสาร์ที่เก้านะคะพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางกันนะคะรถออกหกโมงเช้านะคะให้นักเรียนมาพร้อมกันที่โครงหลังคาเหล็กประตูมีชัยนะคะประตูด้านหลังนะคะฝั่งด้านร้านเจกานะคะรถ บัสปรับอากาศจะมารอนักเรียนอยู่นะคะขอให้นักเรียนเตรียมตัวมาให้พร้อมนะคะอาหารเช้าขอให้นักเรียนทานมาเลยนะคะหรือไม่ก็ให้เตรียมมาทานบนรถนะคะในเรื่องของอาหารในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนอกเหนือจากค่ารถค่าที่พักนะคะนักเรียนจะต้องดูแลตนเองนะคะอย่างอื่นทางโรงเรียนได้ จัดเตรียมไว้แล้วนะคะจากการสนับสนุนงบประมาณจากทางผู้ปกครองนักเรียนนะคะ ก็ขอให้นักเรียนมาพร้อมกันนะคะรถออกหกโมงเช้านะคะห้าครึ่งนะคะนักเรียนควรที่จะมาได้แล้วนะคะก็ขอให้นักเรียน ตั้งใจนะคะอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนนะคะไม่ใช่ไปเที่ยวนะคะรอบนี้เราไปสอบนะคะแข่งขันกันนะคะ ค่ะสำหรับ นักเรียนนะคะที่บางบางคนนะคะตอนกลางวันหรือตอนพักมีเวลาว่างนะคะใครที่เข้าไปเล่นในบริเวณเขตก่อสร้างนะคะบ้านพักที่ทางโรงเรียนได้รื้อไว้นะ นะคะก็ขอให้เลิกไปเล่นได้แล้วนะคะเดี๋ยวใครไปเล่นนะคะถ้าเห็นเพื่อนเข้าไปเล่นให้รีบมาบอกคุณครูเลยนะคะมาบอกท่านผู้อำนวยการก็ได้นะคะเดี๋ยวท่านผู้อำนวยการจะขอพบนะคะสำหรับใครที่ชอบเข้าไปเล่นในบริเวณนั้นนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้มีฝนตกนะคะบริเวณนั้นก็จะแฉะแล้วก็อาจจะมีสัตว์มีพิษก็ได้นะคะอย่าเข้าไปเล่นนะคะมีตะปูเยอะแยะเลยนะคะเกิดตำเท้าขึ้นมาเป็นอันตรายอีกนะคะสัปดาห์หน้าเราก็จะสอบปลายภาคแล้วนะคะห้ามเข้าไปเล่นเด็ดขาดเลยนะคะช่วยดูให้คุณครูด้วยนะคะทั้งเด็กเล็กเด็กโตนะคะ ค่ะแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะเรื่องสำคัญที่คุณครูจะฝากไว้นะคะ สำหรับนักเรียนที่มาโรงเรียนตอนเช้านะคะท่านผู้ปกครองมาส่งนักเรียนนะคะเน้นย้ำนะคะลูกต้องบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือคนที่มาส่งลูกว่าให้ส่งนะคะหลังแผงกั้นนะคะแผงเหล็กที่กั้นไว้นะคะนะคะในบริเวณแผงกั้นนั้นนะคะจะต้องไม่มีรถนะคะเพราะว่าจะได้ปลอดภัยสำหรับนักเรียนนะคะขอให้ลูกบอกท่านผู้ปกครองนะคะให้มาส่งหลังแผงกั้นนะคะพอมาส่งเสร็จก็บอกให้คุณพ่อคุณแม่กลับได้แล้วค่ะนะเดี๋ยวลูกเดินเข้าโรงเรียนเองได้ค่ะไม่ต้องมาส่งถึงหน้าโรงเรียนนะคะเดี๋ยวถ้าใครมาส่งหน้าโรงเรียนท่านผู้อำนวยการจะคอยดูนะคะผ่านทางกล้องวงจรปิดด้วยผ่านทางหน้าโรงเรียนเองนะคะท่านผอ.จะดูว่าใครที่ท่าน ผู้ปกครองนะคะขับรถเข้ามาส่งถึงหน้าโรงเรียนนะคะอ่าเราต้องเกรงใจท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะอ่าท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มาช่วยดูแลในเรื่องของความปลอดภัยนะคะให้ส่งบุตรหลานแค่หน้าแผงกั้นก็พอนะคะข้างในบริเวณแผงกั้นก็จะได้ปลอดภัยเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียนแล้วก็บุคคลที่เดินเท้านะคะอ่าอย่าลืมนะคะ ใครขับรถให้ผู้ให้พ่อแม่ขับรถเข้ามาส่งเดี๋ยวท่านผู้อำนวยการจะเรียกมาพบนะคะก็ขอให้นักเรียนบอกท่านพ่อแม่บอก ท่านผู้ปกครองด้วยนะคะค่ะหลังจบรายการพบกันยามเช้านะคะก็จะมีการเล่านิทานนะคะวันนี้จะมีนิทาน สองเรื่องนะคะก็ขอให้ตั้งใจฟังให้ดีนะคะอย่าลืมนะคะเตรียมจดด้วยนะคะสำหรับนิทานนะคะวันนี้ก็จะเป็นตัวแทนจากชั้นป หนึ่ง นะคะค่ะสำหรับรายการพบกันยามเช้านะคะก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะขอให้คุณครูนักเรียนนะคะมีความสุขในการเรียนการสอนวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวขึ้นไปเลย
สองห้องเลย มีอีกกี่ห้อง หมดแล้ว
อ๋อห้องพี่อ้อย
ย่อยห้อง
ครูพูดก่อน ห้องเดียว
อี
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะที่ นักเรียนทุกคนนะคะจะได้ฟังนิทานของ น้องๆชั้นป หนึ่ง นะคะ เรื่องแรกนะคะจะเป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่นะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นสนุกขนาดไหนนะคะขอให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ ก่อนอื่นคุณครูก็ขอให้นักเรียนแนะนำชื่อของตนเองก่อนค่ะ
Good morning to everyone. My name is Pavita Kalunkit. I am